มาครับมาซ่อมแอม ซ่อมแอมกันดีกว่า โอ้เล่นอะไรเนี่ยแฟลชได้อะไรเนี่ยได้ด้วยนะครับนะเพื่อนครับ ก็มีแบบนี้ได้ด้วย เสียบรูไมค์อะไรเนี่ยได้ด้วย แจ็คคือหนึ่งอยู่นี่โอ้โหสุดยอดมากเดี๋ยว ก็คงจะต้องดำเนินการเปิดฟังดูนะเพื่อนนะจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กไฟแล้วเปิดสวิตช์โอ้ โห หลอดไฟโหลดผมนี่สว่างจ้ามันมาไม่ได้เลยเดี๋ยวนะนี่หลอดโหลดไฟนะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหมันหุงขนาดนี้มันก็ช็อตอ่ะสิ มันหุงขนาดเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับเพื่อนๆแกะดูกันนะครับเป็นเพราะอะไรครับ ก็หุงแห้งแล้วนะบาทเนี่ยมันก็ติดคักแต่ว่าโอ้ไม่กอด คือไม่กอดเหรอวะ นะครับไปดูข้างในกันครับแกะออกมาครับนี่คือภายในนะครับของเครื่องนะครับฝุ่นก็เยอะหน่อยนะครับเปิดแล้วมันมีนี่นะแสงไฟมานะ หลอดโหลดไฟหุงมากเลย ทำยังไงเราจะรู้ว่าอะไรเสียอะไรทีนี้ถอดตัวนี้ออกดีกว่านะถ้าหลอดไฟมันดับก็โอเคเราไปต่อถ้าเกิดว่าหลอดไฟไม่ดับหม้อแปลงพังเลยนะ ปั๊บ นี่แสงไฟนะที่เห็นไหม ดึงออกดิโอ้ยดับ นะครับดับนะ เนี่ยมันหุงเลยเห็นไหม ก็แสดงว่าในส่วนนี้มีพวก สารกึ่งตัวนำนะเพื่อนนี่ถอดไฟที่ไปเลี้ยง power amp ออกนะ หน้าเครื่องเป็นไงบ้าง โอ้ มันละเห็นไข่ได้ยังมันเหลี่ยมเนี่ยอ่ะมีแบบนี้นะ มีติดแบบนี้มีพัดลมหมุนแบบนั่น แล้วเอาตัวนี้เสียบเข้าไปนะ ปั๊บ โอ้โหหลอดไฟมิดจิรีเลยมับหมาเลยหลอดไฟก็แสดงว่าในส่วนนี้กระแสมันไม่พอแต่ถ้าเราเสียบปลั๊กตรงมันจะควันขึ้น นะครับทีนี้ไปดูอะไรฮะไปดูพวกทรานซิสเตอร์ไปดูอะไรพวกนี้ทรานซิสเตอร์ MOSFET อะไรก็ว่ากันไปต้องไปดูก่อนว่ามันเป็นเบอร์อะไรมันเป็น MOSFET หรือเป็นทรานซิสเตอร์ก็ว่ากันไปนะเพื่อน เนี่ย เห็นปะวะ ไม่เห็นเบอร์เลยโอเคครับเดี๋ยวเป่าฝุ่นทำความสะอาดแล้วดูเบอร์กันครับนี่เลยคือทรานซิสเตอร์ B778 B778 หมดเลยฝั่งนี้ แล้วอีกด้าน ด้านนี้ทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น D998 นะเนี่ย ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าทรานซิสเตอร์เป็นแบบนี้ วงจรขยายเป็นแบบนี้ PNP อยู่ฝั่งนี้ NPN อยู่ฝั่งนี้นั่นก็หมายความว่า แต่1 channel เนี่ย1 channel เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยทรานซิสเตอร์ ชนิด ตัวนี้ PNP NPN จะอยู่ด้านนี้ เนี่ยคืออย่างเงี้ย1 channel อีก channel หนึ่งก็อยู่เงี้ยโอเคนะครับทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็คงจะต้องไปเช็คดูในส่วนของทรานซิสเตอร์ช็อตทรานซิสเตอร์ช็อตไม่ต่ำกว่า2ตัว ต่อ1 channel นะพูดถึง ก็คือ NPN ไป อย่างน้อย1ตัว PNP อย่างน้อย1ตัว ที่ช็อตแล้วก็ช็อต CE ด้วยแบบนี้ นะครับ หมุนน็อตออกมานะครับเป็นแบบนี้ถอดสายถอดอะไรเพื่อที่จะพลิกด้าน โอ้สุดยอดมากเลย ต่อมาก็มาดูทรานซิสเตอร์ว่าตัวไหนช็อต แต่ช็อตในลักษณะของช็อต CE นะ มิเตอร์ใช้เสียงด้วยอะไรด้วยนะครับ มิเตอร์อยู่ใกล้นะไม่เห็น ดู CE ทรานซิสเตอร์นะครับ channel ไหนล่ะ ก็ว่ากันไปนะ1 channel เป็นแบบนี้นะครับ นะครับ นี่ channel หนึ่งนี่ channel หนึ่งนะครับ ดูก่อนแค่ ดู CE นะครับ มิเตอร์ขึ้นแค่ไหนนะครับ ถ้าวัดตัวนี้ก็เทียบเท่าตัวนี้เหมือนกันมันต่อใส่กันอยู่ นะครับ ฉะนั้นนี้ที่เห็นเป็นช็อตนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนช็อตนะเพราะว่าวัด1ตัวเทียบเท่า2ตัวเนี่ยครับ นี่เหมือนกันนะครับตัวนี้ มันจะไม่ช็อตเห็นไหม นี่ครับนี่ CE ของด้านนี้ ครับ CE ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ CE นะครับ แต่ตัวนี้เป็นปัญหาแล้ว เห็นไหมครับ สลับขา เห็นไหมครับ โอเคนะครับชิ้นนี้นะครับช็อตนะครับเพื่อนๆครับ ก็คงจะต้อง ลอยขาทรานซิสเตอร์นะครับลอยขาทรานซิสเตอร์ แล้วก็ดูว่าตัวไหนเป็นตัวช็อตนะครับเพื่อนๆ ว่าในวงจรคร่าวๆนะครับว่ามีการช็อตแล้ว แต่ว่าในส่วนของทรานซิสเตอร์ที่ช็อตเนี่ย บางทีก็ช็อตตัวหนึ่งบางทีก็ช็อต2ตัวนะครับ เพราะว่าทรานซิสเตอร์2ตัวต่อในลักษณะของ มีแค่ตัวต้านทานในส่วนของ RE เท่านั้นนะครับ ที่ คั่นไว้นะครับ CE ก็เลยวัดเห็นถ้าวัดเห็นตัวนี้ช็อตก็ตัวนี้ก็น่าสงสัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับที่วัดในวงจรแล้วเห็นเป็นเสียหายในลักษณะของการช็อต CE นะครับเพื่อนๆก็คือ ท่านเพื่อนถอดก็ถอดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะประหยัดเวลาลงมาหน่อยเพื่อนๆก็อาจจะต้องถอดในส่วนของขา E นี่ออก นะครับ อันนี้ลองหัวแรงไม่เห็นละลายเลยนะครับ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะ ถอดขา E ก็ได้นะเพื่อนถอดขา E ก็ได้ เรามาดูว่าทรานซิสเตอร์เขาจะช็อตทั้ง2ตัวไหมนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับจะไม่ค่อยช็อต2ตัวนะมันจะช็อตตัวเดียวแล้วมันจะหยุดนะครับเครื่องก็เปิดไม่ได้แล้วลูกค้าก็หยุดใช้งานนะครับ มีตัวต้านทานแตกหลุดลงไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้น่าจะช็อตหนักนะมันมีรอยของตัวต้านทานแตกอยู่ เอามาดูนะครับนี่รอยขาแบบนี้อาจจะรอยขา CE หรือว่ารอยแต่ขา E อย่างนี้ก็พอที่เป็นไปได้นะครับ โอเคนะ อ่ะดู CE ตัวด้านล่าง ช็อตนะครับ ตัวขึ้นมาหน่อยนึง ตัวนี้ไม่ได้ช็อตนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนวัดในวงจร ก็พอรู้คร่าวๆถอดออกมาก็จะ ชัดเจนขึ้นถ้าจะให้ดีถอด2ขานะครับ CE นะครับ CE นะครับ นี่คร่าวๆนะครับถ้าถอดขาเดียวจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วถอดออกนะครับตัวไหนช็อตถอดออกด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวมาดู CE ตัวนี้บ้างนะครับ ตัวนี้ถอด CE นะครับเดี๋ยวเพื่อน ถอดให้สมบูรณ์เลยนะครับ น่าจะได้การแล้วโอเคนะครับ นะ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าถอด CE แล้วมาวัดดูเราจะได้ค่าที่ดีกว่าการถอดขา E เพียงขาเดียวนะครับ CE โอ้ไม่เห็นขึ้นเลยโอ้ขึ้นกับวงจรนะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมครับนี่ถ้าวัดกับวงจรมันจะขึ้น เห็นไหม CE ไม่ช็อตดูตัวนี้บ้าง ตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมครับ CE ช็อตไปหมดเลยเห็นไหมครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ที่เห็นเป็นทรานซิสเตอร์ช็อตก็ช็อตเนี่ยครับ นะครับ โอเคเลย ก็คงจะต้องถอดตัวที่เสียออกนะครับ แล้วก็มี R ตอนถอดตะกั่วตัวนี้มันหลุดด้วยมันจะมีตัวต้านทานที่อยู่ข้างในเนี่ย RE นะครับ R ที่ต่อกับขา E นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับตอนที่ผม หมุนตัวนี้ออกมานะ ใช้ไขควงนะครับ หมุนออกมา น็อตมันค่อนข้างที่จะไม่แน่นเลยนะครับ ไม่แน่นเลย ก็คือหมุนได้สบายแล้วทีนี้ผมก็ลองหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป มันก็หมุนได้สบายอีกนั่นก็หมายความว่า การจับน็อตกับซิงค์ระบายความร้อน ไม่แน่นครับ ไม่มีประสิทธิภาพฉะนั้นแล้วแอมป์เครื่องนี้ผมได้ถอดออกมาหมดเลยนะเพื่อนนะถอดซิงค์นี้ออกมาแล้วใส่น็อตร้อยเข้าไปเพื่อที่จะหมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไม่แน่นเลยการไม่แน่นก็คือการระบายความร้อนที่ไม่มีประสิทธิภาพครับ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะหมุนง่ายเลยเนี่ยเห็นไหมผมจะหมุนง่ายเลยนะครับแล้วน็อตก็ไม่แน่นเลยนะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วเนี่ยทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะไม่แน่นกับซิงค์เนี่ยการระบายความร้อนประสิทธิภาพต่ำเลยครับ ใช้งานไม่ได้นะถ้าเปิดไปทรานซิสเตอร์จะร้อนร้อนแล้วก็จะพังอีกนะครับถ้าอย่างนี้ถอดตัวนี้ออกมาเลยครับ การถอดออกมานะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะเอาน็อต ตัวเมียนะครับมาใส่ตรงนี้นะเพื่อน นะครับ เอ้ย มันจะได้แน่นนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ เกลียวมันหมุนตามแล้วเนี่ย นะครับก็ว่ากันไปนั่นเพื่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เปลี่ยนตัวฐานตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นฐานใหม่อยู่นะครับ จะได้ปัดฝุ่นด้วยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนครับ รวมไปถึงเราจะได้เห็นอุปกรณ์เยอะขึ้นนะครับ ในส่วนที่จะใช้ในส่วนของทรานซิสเตอร์มาเปลี่ยนใหม่ก็ดูด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำการเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ก็อย่าลืม ดูพวกอุปกรณ์พวก R พวกอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยด้วยบางครั้งบางทีมันเป็นสนิมขึ้นนะครับฝุ่นมันเข้าแล้วก็ฝุ่นไปอยู่นานนะ อาจจะเกิดสนิมขึ้นมาตรงขาพวก R นะครับพวกนี้นี่ แบบนั้นนะครับเพื่อนครับ มันก็สร้างความยุ่งยากขึ้นมาในการทำงานอีกนะครับตัวนี้ ก็แทนที่จะหมุนน็อตแล้วแน่นเลยก็ไม่ใช่เลยต้องได้ถอด ก็มีแบบนี้แหละครับ งานก็เวลายืดออกไปอีกนะครับประมาณนั้นนะ ในส่วนตัวต้านทาน ใช้5วัตต์นะครับ 0.25 0.25 หายาก มี 0.5 0.5 ใส่ 2 ตัวลักษณะของการขนานกันจะได้ 0.25 นะครับ กรณีตัวต้านทาน 0.25 นะครับ ใช้ 0.52 ตัวต่อในลักษณะของการขนานกัน ก็จะได้ 0.25 ครับ ทีนี้นะครับ ได้ทำการประกอบในส่วนของทรานซิสเตอร์เข้าไปแล้วนะครับทรานซิสเตอร์เสีย PNP เสียตัวหนึ่ง NPN เสียไปตัวหนึ่งนะครับทีนี้ก็ตัวต้านทานที่เพื่อนเห็นในชุดไดไม่เป็นไรนะครับใช้งานได้ เดี๋ยวนี้เครื่องดังแล้ว นะครับ โอเคนะครับพวกนี้ดีอยู่นะครับก็เปลี่ยนทรานซิสเตอร์นั่นแหละครับก็ดังแล้วนะครับ แล้วทีนี้มันก็เกิดปัญหาตรงนี้ครับตรง Input นี่ครับเวลาเราปรับเลือก USB AUX อะไรพวกนี้มันจะปรับยากหน่อยก็ต้องเปลี่ยนสวิตช์ตัวนี้ด้วย รวมไปถึงนะครับ สัญญาณข้างหนึ่งนะเบา แล้วก็อีกอย่างนะครับเพื่อนเวลา balance นะครับ VU ขึ้นผิดข้างด้วยนะ แล้วก็นะครับต้องดูพวก นี้ด้วยนะครับ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ volume นี้อยู่ตลอดนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะของถ้าเก็บไว้นานนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ นอกจากว่าภาคขยายจะพังก่อนหน้านั้นแล้วเก็บไว้นี่ volume พวกนี้จะตามมาเสียอีกนะ ก็เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ใช้งานพวกฝุ่นแล้วก็ความชื้นที่เข้าไปนะครับ ก็ส่งผลให้พวก volume มีปัญหา จริงๆแล้วก็มีปัญหากันหมดนะครับ ต้องดูทั้งหมดเลยทั้งเกี่ยวกับไมโครโฟนทั้งอะไรดูแลหมดเลยนะครับเพื่อนครับ volume ได้เปลี่ยนแน่นอนครับ คือเนี่ยครับคือเสียงออกเบา นะครับเห็นไหม นะครับ แล้วก็ในส่วนของ VU ก็น่าจะเป็นสัญญาณ Input ของ VU สลับเส้นกันนะครับ ตัวนี้ปรับมาซ้าย VU ออกขวา ปรับมาขวา VU ออกซ้ายเงี้ยมันก็ไม่สวยงามนะครับ ก็คงจะต้องไปดำเนินการแก้ไขนะครับ ก็ยาวอยู่นะครับในการทำงาน ก็ต้องแกะตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ เห็นไหมขนาดตัวนี้จะเปลี่ยนทรานซิสเตอร์ยังต้องเอา sink ตัวนี้ออกนะครับ สุดยอดมากเพื่อนเลย volume นะครับ 50K ตัวสำคัญมากๆ ก็จะเป็น master นะครับ ไม่ว่าจะเป็น master ทั้งไมค์แล้วก็ master รวมเครื่อง เปิดเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ทุ้มแหลมนี่สำคัญมากๆนะครับ พิจารณาพวกนี้ก่อนนะครับ แล้วทีนี้ปุ่มกดตัวนี้นะครับ ก็เป็น micro switch นะครับ มันไม่ต่อก็ดำเนินการเปลี่ยนไปครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สัญญาณที่มาเข้าในส่วนของ VU ตัวนี้นะครับ มันสลับด้านกัน ปรับ balance มาซ้ายไฟออกขวา ปรับสัญญาณมาขวา <laughs> สัญญาณออกซ้ายก็นั่นก็คือสัญญาณในส่วนของ เนี่ยครับสายเส้นนี้คือ Input ของวงจรนะครับ เราก็ดำเนินการ ปรับ ถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็หมุนมัน <laughs> ครับก็จะได้แล้วนะครับ หมุนไปไหนนะครับ หมุนไปซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนั่นแหละนะครับ ก็ หมุนสายอย่างนี้นะฟับแล้วก็บัดกรีลงไป ก็น่าจะได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของด้านนี้นะครับ เราก็เอามันมาไว้ด้านนี้ซะหมุนปั๊บนะครับ ก็จะได้ถูกต้องซ้ายขวานะครับ เวลาเราปรับ balance มันจะได้ ไฟจะได้สวยงามแล้วก็ถูกต้องด้วยนะครับ เป็นแบบนั้นนะดำเนินการไปจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการเปลี่ยน volume ตั้งแต่ซ่อมขยายมาจนถึงเปลี่ยน volume นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะในส่วนของไฟพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้ายขวาในการเลือกซ้ายขวาไฟก็ไม่เพี้ยนไป <laughs> เหมือนเดิมแล้วนะครับนะ
ਹੋ ਲਾਜ ਮੇਰੀ ਪਤ ਰੱਖਿਓ ਮਇਆ ਝੂਲੇ ਲਾਲਣ ਸਿੰਧੜੀ ਦਾ।
Sevan दा सखी शाहबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त, वो हक दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त कलंदर।
โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนครับ
दमादम मस्त कलंदर।
ในส่วนของหม้อแปลงนะครับเพื่อนครับใช้ไฟขนาดนี้นะครับเพื่อนครับ34นะครับ
दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त,
โอเคนะครับ
मस्त कलंदर।
เสร็จลงเรียบร้อยนะครับ PROEURO TECH นะครับ KA280 ช่างวิทย์ เลิงนกทานำพาเพื่อนเข้าไปชมข้างในแล้วก็ทำการซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
मौला अली, मौला अली, मौला अली।